ทีมเมียนักกีฬาดีเด่นภาคสองมาละค่ะ เอ้ย อี พี สาม ไปไปไป
เลยครับ
เธอแล้วค่ะ สู้ชีวิตในการเอารูป
อย่าลืมสองรอบนะครับ ในระยะนี้นะฮะ
ให้พี่อ้ำสุดๆ
สอง
วันนี้จะต้องนอนสองทุ่มเพราะคุณนายเขาต้องแข่งตื่นตีสามแกงงมาก
หนึ่ง let's go
พี่อ้ำอยู่ไหนวะ พี่อ้ำมาแข่งไตรกีฬานะคะที่หัวหินพี่อ้ำจะเอาจักรยานไปเช็คก่อนนะคะตอนนี้ก็คนเริ่มทยอยมาแล้วคือรถค่อนข้างจะติดเพราะว่าเกิดเอ่ออะไรนะสะพานถล่มที่พระรามสองอ่ะไปค่ะนี่นะคะพี่อ้ำก็จะเอาจักรยานไปเช็คแข่งเก่งมากนะช่วงนี้เราอยู่ที่นี่สวนสนประดิพัทธ์นะคะ ฉันว่าเป็นเป็นพี่เลี้ยงมาถ่ายคลิปให้นางจริงๆนะจะให้ถ่ายคลิปให้แหละตอนแบบนางแข่งงานนี้คนน่าจะเยอะแต่ว่ายังมากันไม่ถึงเพราะว่ารถติดอยู่ที่กรุงเทพ มาเช็คอินโรงแรมกันนะคะตอนนี้อยู่ที่อมรีหัวหินค่ะ เดี๋ยวเราขอพาไปดูที่อาบแดดวันนี้อยาก
เออสระว่ายน้ำ
อาบแดดพักผ่อนวันนี้จะต้องนอนสองทุ่มเพราะคุณนายเขาต้องแข่งตื่นตีสามแกฉันเหมือนแข่งด้วยงงมากไม่มาด้วยก็โกรธนะจ๊ะ
สระว่ายน้ำ อืม โอ้ย
แล้วพรุ่งนี้เธอฉันเป็นว่าที่ภรรยาดีเด่นปะฉันจองสปาให้เธอหลังจากเธอแข่งเสร็จตอนบ่ายโมงนะคะเอาตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหารเช้าเอ่ยได้เนี่ยจะจะพามาดูสระว่ายน้ำคือมันเลิศมากค่ะเดี๋ยวจะมาอาบแดดนั่งเล่นชิลลิ่งอ่านหนังสือเมาท์มอยจะแบบไม่ค่อยเล่นมือถือไม่อยากจับมือถือเพราะว่าอยากมาพักผ่อนด้วยแล้วก็มาดูพี่อ้ำแข่ง เราจะบอกว่าจริงทุกคนที่พักนี้สัตว์เลี้ยงเข้าพักได้ Pet Waste Station ที่ทิ้งน้องขี้น้องหมานะคะ ตอนนั้นที่ฉันจีบกันใหม่ๆ คือนี่ค่ะ มาเล่นวอลเลย์บอลตีแบดเล่นก็ไม่เป็นหรอก เล่นก็ไม่ค่อยจะเก่งแต่แบบแอปแอปเนี่ยเขามีให้ทำกิจกรรมหมดเลยเว้ย เนี่ยตีมีสนามกงสนามกอล์ฟนะรำลึกความหลังหน่อยช่วงจีบกันใหม่ๆ <laughs> นี่ว่า โอ้โอ้ยเข้าด้วยอ่ะเก่ง เก่งมาก อ่ะเธอเป็นไง ฉันจองโรงแรมจึ้งไหมคะ
จึงมากจ้า
<laughs> Room tour หน่อยค่ะ room tour
นี่นะครับ room tour นี่เป็นประตูอลูมิเนียม
เฮ้ยหยุดไม่ใช่อย่างนั้น
กระจก temper อ๋อใช่ room tour อมรีชอบเอ้ยอันนี้ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้
อ่ะ
เตียงก็อยู่ตรงนี้ <laughs> โซฟาก็อยู่ตรงนี้
มานี่
ระเบียงก็อยู่ตรงนี้
ดู ดู professional ค่ะ เอาใหม่ นี่นะคะ จะพามาดูห้องกว้างมาก ดูเตียงก็คือโล่งมาก คือที่จุนชอบที่อมรีหัวหินอะเพราะว่าเตียงมันสบายมากทุกคน นอนสบายมาก แล้วก็แบบมันกว้างใหญ่อะมีแบบฟิตเนส มีที่ตีกอล์ฟ เล่นกอล์ฟเล่นๆกัน มีกิจกรรมหลายอย่างมากนะคะ แล้วสระอะไรก็คือกว้างใหญ่มาก แล้ววันนี้มีสไลเดอร์ด้วย ครั้งที่แล้วก็คือวิ่งสไลเดอร์กันจ้ะ อ่ะพามาดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำคือเลิศมาก เป็นโซนโซนไปนะ มีโซนอาบน้ำแล้วก็โซนแต่งหน้าอ่างล้างหน้านะคะ ที่นั่ง is is อะไรว่าไป นะสาว แล้วก็นี่ค่ะ ตรงนี้คือเครื่องทำกาแฟแบบรสมีกาแฟแบบแคปซูลให้ด้วยนะคะ เปิดมาก็คือมีแก้วกระติกน้ำร้อน กระติกน้ำร้อนก็คือพรุ่งนี้คุณน่าจะต้องใช้กินตื่นมากินข้าวโอ๊ตใช่ไหม กิน oatmeal ตอนเช้าตอนตีสามเพราะนางแข่งตีห้าหกโมง เพราะฉะนั้นการน้ำร้อนเราต้องเลือกโรงแรมที่มันมีการน้ำร้อน ตู้เย็นตู้ใจเผื่อจะแช่อะไรนะคะ อ่ะก็ประมาณนี้ ข้างนอกมีนั่งพักผ่อนหย่อนใจแล้วเธอดูมันมี นี่ไง มีที่เล่นไอ้นี่ โคตรดี แล้วโรงแรมคือกว้างมากนะคะ เห็นป้าแต่มันจะต้องถ้าจะเดินไปตรงทะเลก็คือเดินขึ้นไปหน่อยก็คือไม่ไกลหรอกทุกคน ส่วนใหญ่คนที่มานอนอมรีส่วนใหญ่จะเป็นแบบ feel ครอบครัวนะ ลูกแต่ว่าวันนี้เห็นมี feel แฟนอะไรก็ค่อนข้างจะเยอะพร้อมไหมคะพรุ่งนี้แข่งไตรกีฬา
พร้อมครับ
พร้อมกี่เปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
อะไรอะทำไมสิบเปอร์เซ็นต์นะ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จูนก็จะพาไปดูบรรยากาศพี่อ้ำแข่งไตรกีฬาตั้งแต่ตอนตื่นเลยว่าการแข่งไตรกีฬาเนี่ยตื่นกี่โมงเตรียมตัวยังไงนะคะ เดี๋ยวขอทิ้งตัวเก็บของแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะลงไปเล่นน้ำอะไรกัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนจูนมาหานอนที่นี่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวพาไปดูกิจกรรมวันนี้ต่อนะจ๊ะบาย จูนชอบกินน้ำมะพร้าวมากตอนเด็กๆ ยายจะชอบให้กินปากมะพร้าวตรงเนี้ยเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าปากจะได้ พูดเก่งๆไม่ใช่ปากแบบปากจะได้พูดเก่งๆ ตอนนี้คือ ยายบอก หยุด หยุดกินสักทีแต่ไม่ทันตอนเด็กๆกินบ่อยโตมาพูดไม่หยุดเลยแต่แค่อันนี้ก็ แต่ว่ามีช่วงหนึ่งจูนกินทุกวันทุกคน จนกินน้ำมะพร้าวบ่อยเยอะเกินไปเป็นกรดไหลย้อนนะจ๊ะ แล้วจูนอ่ะตอนแรกไม่เชื่อแล้วพอลองลดกินอ่ะไม่กินเลยอ่ะฉันไม่เป็นกรดไหลย้อนเลยอืมอยู่ที่แบบ ลำไส้ของแต่ละคนนี่ค่ะนี่ของจริงมาแล้วแบบเจดัวลิปา ช้างไปเลยจ้ะ
One, don't pick up the phone.
ท่านี้ด้วย ร้านนี้เด็ดมากน่าจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่หัวหินเราไม่ได้มานานอ่ะ คนเยอะมากแล้วอาหารราคาดีมากตัวใหญ่เบ้อเริ่ม ใครมาหัวหินก็ร้านนี้นะคะกำลังปังจึง อร่อยด้วย ได้ แกหมดนี่เก้าร้อยสี่สิบราคาดีมากมาค่ะร้านนี้ แหล่งหัวหินนี่ต้องมากินใหม่เจ๊กเปียค่ะ Morning จ้าโอ้ยสิว ตีสาม ตีสี่ อุ้ย spoil ลูก นี่นะคะพี่อ้ำจะตื่นมาข้าวโอ๊ตใช่ไหม สี่ช้อนไหนข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตสี่ช้อน เราจะต้มน้ำร้อนใส่เลยจริงข้าวโอ๊ตกินทุกวันเนี้ยดีมากเลยนะทุกคน ทานตอนเช้านะแล้วก็ใส่กล้วยใส่ ใส่กล้วยใส่น้ำผึ้งจริงๆต้องมี peanut butter นมอัลมอนด์แต่มีแค่นี้พอพี่อ้ำไม่ไม่อยากกินเยอะเดี๋ยวมันจุก นี่นะคนก็เริ่ม ทยอยมาแล้วนะคะ ทุกคนพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้แล้วสวยมากอ่ะ อ๋ออ๋อ เออเออเออ
สามสองหนึ่ง let's go
กองเชียร์ก็คือสู้ตาย รอถ่ายรูปแล้วรอพี่อ้ำตอนขึ้นมานะคะ นางจะว่ายสองรอบเพราะว่า นางแข่งระยะ standard ก็คือ มากสุด จัดงานงานหนึ่งก็คือไม่ง่ายเลยทุกคนเจ้าหน้าที่คือเยอะมากๆ
นัก เจ้าหน้าที่คายักนะครับ ช่วยเข้ามาต้อนนักกีฬานิดนึงนะครับ
ต้องคอยดูแลความปลอดภัย เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการแข่งไตรกีฬาเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยคือความปลอดภัยมากกว่าการชนะนึกออกปะเออ นี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค ไปครับไปครับไปเรื่อยๆครับ
เธอแล้วเธอ
เยี่ยมเลยครับยินดีด้วยนะครับ
ไหนวะ พี่อ้ำขึ้นรอบสองแล้ว เราจะตามไปถ่ายนางกัน
คืออะไรครับ
ไปถ่ายนางปั่นจักรยาน วิ่งค่ะ พี่อ้ำขึ้นมารอบสองแล้ว ต้องให้ทันตอนนางจะออกจักรยานจะได้ วิดีโอสวยๆไป ทุกคนถึงแล้วแล้วคือฉันวิ่งแบบไปผิดไปผิดทางไกลมาก ค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆค่อยๆใจเย็น เขาบอกว่าวันนี้ลมไม่ค่อยแรงมากแล้วทางก็ดีนะคะแบบนักกีฬาทำเวลาจักรยานได้ดี
สี่ท่านนะคะที่เห็นอยู่ไกลๆนะคะ ก็
ซึ่งดีเพราะว่าบางที่อ่ะไม่เหมือนกัน
คาดว่าน่าจะ
บางที่ก็ถนนน่ากลัว
กลับมาที่เส้นชัยนะคะในอีกไม่ถึงสามสิบกว่าๆนาทีนะคะหลังจากนี้
บางที่ก็ถนนแบบหลุมเยอะบางที่ถนนก็เรียบๆอันนี้ก็คือถนนดีเลย อ่ะเดี๋ยวเราจูว่าพี่อ้ำใกล้จะปั่นเข้ามาแล้วรอดูคือจูไม่สามารถจูไม่สามารถรู้เลยว่าพี่อ้ำจะมาตอนไหนก็คือจูก็จะกะเวลาเอาว่าเขาจะปั่นประมาณแบบสี่สิบนาทีสิบห้านาทีอะไรเงี้ยก็คือจะมารอ
นะคะ ว่ายน้ำไปแล้วหนึ่งพันห้าร้อยเมตรนะคะปั่นจักรยานสี่สิบกิโลเมตรและกำลังจะเริ่มวิ่งแล้วก็วิ่งไปแล้วนะคะ
ตรงนี้ standby อยู่ตรงนี้ <laughs> เออ
ระยะทางรวมอีก
เป็นไงล่ะทีมเมียนักกีฬาไหมล่ะ
สิบกิโลเมตรด้วยกันนะคะ
ดูจาก condition ของสนามที่นี่แล้วนะครับ
เมื่อไหร่ support คุณอ้ำค่ะ
น่าจะเป็นหนึ่งสนามที่
ทุกคนแล้วก็เขาแบบ
ควบคุมนะคะแล้วก็วิ่งไปจูงจักรยานไปด้วยโอ้โหมันเป็นอะไรที่ต้องซ้อมมาเท่านั้นเลยนะคะ
จะถอดจะ เหมือนกีฬาพวกเนี้ย เวลาเขาจะแบบถึงจุด transition เนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปวิ่งไปว่ายไปปั่นคือเขาต้องมี
อย่าลืมนะครับนักวิ่งในระยะ standard นะครับคุณจะต้องได้รับ
การฝึกซ้อมที่จะแบบถอดรองเท้าหยิบจักรยาน
ยางนะครับยางรัดผมนะฮะสามเส้น
อะไรแบบ ฝึกแบบเยอะมากๆนะคะกว่าจะ
สามเส้นค่ะ
สามเส้นนะครับก่อนจะเข้าไปสู่รอบสุดท้ายแล้ววิ่งเข้าสู่เส้นชัยนะฮะ
มาแข่งในวันวันเรียวก็คือแบบ สุดยอดจุนะนับถือใจนักกีฬาจริง
ระยะ sprint กี่เส้นครับ
ๆมาแล้วมาแล้วลงเลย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 ลง
ก่อนไปวิ่งอย่าลืมถอดหมวกจักรยานด้วยนะฮะ
ถอดหมวกจักรยานกันหรือยังใส่ใส่ดีด้วย
เย้ไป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 
ยึดติดไว้ตั้งแต่จักรยานสมัยมาแข่งกีฬาแข่งใจนะพี่ใช่ไหม
อืม เพราะว่าบางที่เดี๋ยวนี้ก็ให้ search เป็นเลขบิดได้เลยจะได้
ไป
ค่ะ
ขึ้นมาทีเดียวนะ
ไปไป
ค่ะ
search เป็นหน้าก็ได้
เนี่ยรอคุณอ้ำตรงนี้เขาจะมาวิ่งตรงนี้นะคะ
แล้วระบบของไทยรันนะคะก็ทันสมัย
ไปไปไปเธอแล้ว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 
มาแล้วครับนักกีฬารูปภาพโปรโมชั่นนะครับ
ว่าขายว่าขายของหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
โอ้ยคุ้มเอาหกร้อยเก้าสิบนี่แหละ
หกร้อยเก้าสิบที่จ่าย
หอบค่ะ
เปลี่ยน
โอ้ เร็วอยู่เร็วอยู่ หนูเหนื่อยเหมือนนักวิ่งไปด้วยเลย วิ่งหาย นี่เจอเพื่อนพี่อ้ำนะคะ
สวัสดีครับ
ไปแข่งเป็นทีมใช่ไหม
ทีมครับ
โอ้เดี๋ยวพี่อ้ำจะวิ่งอีกสี่รอบนะคะ รอบละ สองจุดห้า จูว่าเนี่ยเขาจะมาแซงอันเนี้ยแหละเพราะว่านางวิ่งเร็วนางถนัดวิ่งมากที่สุด แต่จูว่าวันนี้ว่าแกว่ายน้ำเร็วเลยนะพี่อ้ำอะว่ายน้ำดีขึ้นมาก แต่จักรยานอะมีผิดพลาดนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไร รอดูกัน รอลุ้นรอลุ้น
ก็เย็นเลย
เย้
ยินดีด้วยนะครับอีกหนึ่งที
ยินดีด้วยค่ะ
ม
ทีมรีเลย์นะคะ
เก่งมากค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
โอ้ ไม่หน่อย
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้ย
เก่งมากเก่งมากเก่งมากไปไปล้างหน้าไป แข่งเสร็จก็ ease ease นะคะ รอดูผม เลี้ยงดีเราก็ได้กินนะเลิศนะ เมื่อกี้กลับมาสลบสลายเป็นไง แข่งได้ที่เจ็ดของรุ่น
โอ้ยตัวห่วย
อ๋อโอเคแหละ ร่างกายเขาเจ็บเพราะว่าเพิ่งแข่งว่ายน้ำมาอยู่ไม่เป็นไร
เขาอ้างเขาอ้างเขาเขาอ้าง
<laughs> ทีนี้ฉัน
เขาอ้าง
พาเธอมานวดบีสปาที่อมรีนะคะ
อืม อืม
ไปจองนวดให้เธอละ จะได้แบบ relax relax
โอเค
นอนหลับเมื่อกี้สลบไปสามนาทีไอ้สามสิบนาที
โอเค เมื่อคืนแม่งนอนไม่หลับ ยังมีหมอลำ
ดีมากทุกคน บอกเลยว่ายังไม่ถึงห้านาทีพี่อ้ำ
นี่ลงไปเลย
พี่อ้ำกลไปเลยค่ะ
คน
สลบสลายนวดดีมาก แบบสปาตามโรงแรมดีดีอ่ะ คือแบบนอนโรงแรมคือต้องสปา แล้วที่นี่คือดีมากนะบรีสนี่นะคะ นวดเสร็จเราก็มานั่งตากแดดเดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำกัน แล้วนี่ค่ะ มีชะนีมาหา ตามมาหนึ่
ไม่ไม่ต้องชวนมาเอง
ง ไม่ต้องชวนด้วยมาเองด้วยกูงงมากความปังนี้
ไม่ต้องชวน ใช่พร้อมจองห้อง
หอมจองห้องเลิศเกิน นอนด้วยกันด้วย ดีไหมวันนี้ไม่นอนห้องเดียวกันนะคะ
เออสไลด์ลงมานั่นแหละหัวเทียบเอออันนี้แหละได้อันนี้ ดีอันนี้ดีสุด
Morning ค่ะ Morning ทุกคนกำลังจะไปฟิตเนสกันนะคะ ส่วนพี่อ้ำคือนอนยาวๆ นางจะไปยืด ส่วนจูจะมาฟิตเนสกับเพื่อนจูน และเพื่อนเป็นเทรนเนอร์ เพราะฉะนั้นให้มัน train ให้ค่ะ ฟิตเนสอมรีเลิศนะสวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ Good morning เพิ่งมาค่ะ Morning ค่ะ นี่กางเกงไม่พร้อมแต่ใจพร้อมอย่าเพราะฉะนั้นอย่ามีข้ออ้างในการออกกำลังกายนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาออกกันสามคนวิถีชีวิตพวกเราได้เปลี่ยนไปแล้วมึง
ใช่จากนอน นอนเจ็ดโมง
เจ็ดโมงไปตื่นเจ็ดโมงดูไว้นะคะเด็กๆอายุสามสิบกับวิถีชีวิตก็จะเปลี่ยนไปค่ะ
สาว healthy ค่ะสำหรับ
แต่เราดีใจนะที่มันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น จริง อ่ะ มาเริ่มเล่นกันดีกว่า นี่ออกกำลังกายเสร็จก็มาทานอาหารเช้านะคะ เพราะว่าห้องที่นี่เขามีอาหารเช้าด้วย อาหารเช้าเยอะมาก ถูกใจคุณดุสุดๆ มีทั้งนี่ขนมปัง station อาหารไทย อาหารฝรั่งมีเต็มไปหมดเลยนะคะ ยิ่งใหญ่ กินอะไรคะเพื่อน
ขนมปังคะ
เอาให้ด้วย
อันนี้ sourdough
เอา sourdough กินดีสุดแล้ว ดูมาใช่ไหม กินอะไรคะ ว้าว นี่นะคะ ตอนเช้าเราก็จะอีสผักก่อนแล้วค่อยตามด้วยอย่างอื่น เพราะว่าจะได้ไฟเบอร์ดี สลัดหนึ่งจาน แล้วก็ไปลุยกันที่ข้าวต่อ sourdough นะคะขนมปัง เขาบอกว่าขนมปังอันเนี้ยโอเคสุดแล้วเว้ย
มันใช้ยีสต์แท้
คุณหมอบอก ฟังมาจากช่องแม่ชม นี่เป็น station พวกสลัดนะทุกคน อุ้ย แล้วก็มีนี่นะคะ ถั่วแขก ว้าว baked bean นี่เขามี station อาหารเช้าแบบไทยๆ อะไร ต้มจืด ข้าวต้มนะคะ ข้าวผัด ฝรั่ง หมูผัดพริกเผา ผักกาดทองใส่ไข่อู้ นี่คืออาหารมื้อแรกของฉัน เต็มคาราเบล จะกินผักก่อน ขนมปังกินอย่างละครึ่ง ข้าวด้วย ว้าวแล้วคือพี่อ้ำก็กินแบบฝรั่งจ๋า เออ แตกต่างกันค่ะ อาหารอร่อยมากทุกคน หมดไปแล้วสลัดผัก อีปลานี่อร่อยมากปลาดอลลี่ เอามากินเพิ่มกับผัก อร่อยอ่ะ อืม อืม ไทยก็อร่อยฝรั่งก็อร่อยแล้วปลาดอลลี่ก็คือก็อร่อย อืม อืม ถูก อืม อืม